สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้า หากะมาแต่เอาเครื่องพี่น้องไปเอาอยู่ ไปตอนเช้านะเนาะ เพิ่นอันเลายังเสียบบ่ทันแล้ว ก็เลยไปใหม่ ขี่รถจักรไปกับย่า อัดสามไปอีร้อยก็ไปนำ บอกให้ท่าอยู่บ้านก็บ่ท่า อัดสามไปแดดๆซะ เอามา มื้อนี้เอามาสองร้อยห้าสิบไม้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเลาว่าแช่ฟรีซไว้มันอยู่ได้เป็นทิศ อันนี้ก็คือสิได้ขายไปจักสองสามมื้อเนาะ โอ้ อยู่คนเดียวยากพี่น้องจักจะเฮ็ดอิหยังก่อน เตาก็ยังบ่ทันเอาออกมา อิหยังก็บ่ทันเตรียม เดี๋ยวจัดร้านก่อนพี่น้อง ตอนนี้สองโมงครึ่งแล้ว โอ้ ยากเด้อพี่น้อง โต๊ะตั้งก็ยังบ่ทันได้เสร็จ ลอยไผในขณะมาเซ็ตโต๊ะนั่นลูกหล่ะ ขี้ฝุ่นกะขี้ฝุ่นกะแยกกะดอก ถ้าจะทำบ่ได้ปิ้งไว้เนาะ ไผสั่งเลยจังปิ้ง คันปิ้งไว้น่ะมีแต่ขี้ฝุ่นโบก โอ้ยเอาขอโทษบ่ทันเอามาให้ แล้วมันไปปูสาดนี่ลูกหล่ะ มื้อนี้เอากล่องโฟมใหญ่ออกมา มื้อนี้เรามีเมนูมาเพิ่มเด้อพี่น้อง นี่มีหัวใจนำจ้ะ
ปลาลุง
อันนี้
ปลาลุง
หมู
ปลาลุง
ไส้แล้วก็ลิ้น
ปลาลุ
แจ่วจ้าอันนี้ ผัก
ป่าลุง
สบายดีแล้วบ่ลูก
สบายดีป่าลุง
อยู่กับอีลอยสองคนเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวสิย่างก่อนพี่น้องเริ่มย่างไปเนาะ แต่ก็บ่กล้าย่างไว้หลายเพราะว่ามันเย็นแล้วมันบ่แซ่บหั้นนะ เอ้า ความขี้ลืม ลืมเหล็กย่าง บ่ฟ้าวย่างหลายพี่น้อง ย่างเทื่อละหน่อย ตอนกลางเว็นนี่มัน คนบ่ทันอันนั้นปานใดเนาะ ค่ำๆพู้น ซนกันบัดนี้ ย่างนำก็บ่ทัน มีคนจองไส้เราไปแล้วพี่น้อง สองร้อยบาทเนาะ สี่สิบไม้ สิมีลูกค้า วี ไอ พี มาได้มื้อนี้ โอ้ ปิ้นอันนั้นไปทางนั้น ก็คือเอื้อยอำมาลากับสาวแสงเนาะสิมา ปิ้นเตาใหม่ก่อน เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง มื้อนี้ได้สี่อย่างจ้า ไข่อิหยังยังบ่ทันเอามาเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันรู้ว่าสิเอาอยู่ไส หาบ่อนถูกถูกก่อนไข่ลูก ไข่เวียดนามน่ะ ยังหากะย่าง <laughs> ลูกค้ามาถามแล้ว หัวใจกับลิ้นนี่เอามาแนวละห้าสิบเนาะ กับหมู แต่ไส้น่ะเอามาร้อย ยังหากะปิ้ง <laughs>
ก็ปิ้งแล้วว่ะเฮ้ยสีขาวอยู่ เนาะอยากกินข้าว
กำลังเร่งไฟก่อน
เรากำลังไล่โซด
เอายัง
เราเราเอาจารไล่โซดพอดี
โน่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 มันฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้โอ้ฮ้อนเด้อลูกถือไฟเด้อ เอายังมีไส้หมูแล้วก็หัวใจแล้วก็ลิ้น
มึงจะยัง
เอายังก็เอาเอาเลยเอาที่มึงไหว
ปนกันบ่
ปนกันก็ได้
เอาจังไงเลย
ไม่คายนะได้นี่นะ
ไม่สามพันเงินบาทไม่ห้าบาท
ไม่สามพัน
ใช่
นั้น
เน่
เอาบ่ใส่นี่เฮ้ย
เอาเลยเถอะปนกันก็ได้
บนกันเนาะ
ปนกัน
ตัวนี้เป็นลิ้นตัวนี้จะเป็นหัวใจ อันนี้หมู
อืม เอาสิบใหม่ หนึ่งสอง ลิ้นกาวบ่เฮ้ย ตับกาวสองเนาะ
อยู่คนเดียวมันยาก ปกติก็สองคนเฮ็ด
โทษเลยเลยสิฮะ
คือเราอยู่มันได้เราเข่าไปยัง ดาวพันเนี่ยจากใหม่เด้อ
เจ็ดไม้เก้าเอ็ดพัน
เอาเอาสามสิบเอาสามสิบพัน
สามสิบพันสิบไม้เอายัง
อันนี้เด้อ
อันนี้
เออเอาปนกัน
หมู
เอาซับกัน
เอาเบิดผู้แนวบ่
เออ กัน เมื่อหนึ่งเขาแต่สิปิ้งเลย วานทันทีว่าเบิร์ดว่ะเขาเดียวนึง ดาวพันเนี่ยจากใหม่เด้อ
เจ็ดไม้เก้าเอ็ดพัน
เอาเอาสามสิบเอาสามสิบพัน
สามสิบพันสิบไม้เอายัง
อันนี้เด้อ
อันนี้
เออเอาปนกัน
หมู
เอาซับกัน
เอาเบิดผู้แนวบ่
เออ กัน เมื่อหนึ่งเขาแต่สิปิ้งเลย วานทันทีว่าเบิร์ดว่ะเขาเดียวนึง มาเด้อมาเด้อ มาตื่นตาม
คงค่าไฟยังมันลงสิบเอ็ดเลย ถ้าในบ้านนี้เรามาอยู่แบบนี้ บ้านเฮานี่ จักไผบริจาคให้
แต่แม่นข้าวได้ชื่อไม่ตัดออกนะว่า ข้าวที่ว่า
นี่แค่นี้
เอาบุญจากเขาต้อง
พากันเฮ็ดหยังในหั้นน่ะ
โอ้ยพากันกินตำโทรหาเธอแหละ
คุณเซล
บ่ได้ อ่ะในหนึ่งเห็นเธอกลายเป็น ว่าสิโทรหาไปกินตำ
พวกเขาลงมา
ไป
มีตัวสุกไหม
โอ้ยพี่แค่นี้
เอาตูนพริกเร็วๆคางแล้วนะเอาตูน ไปมาแล้วไปมาแล้ว
ผัวก็โอ้ยจักยามใดสิมาแค่สิอยู่ผู้เดียวนี่ ไปอิหยังไปขายยาไก่อยู่บ่อนตีไก่
นี่ตัวนี้งามนะ เออตัวนี้งามตัวนี้แซ่บมันเป็นน้ำมันตัวนี้นี่
บางคนเขาก็บ่มักน้ำมัน
เอาให้ในเด้อตัวน้ำมันนะ
นี่ตัวเป็นตะกินนะ
เออตัวนี้ก็แซ่บตัวนี้ก็แซ่บตัวน้ำมัน
มีตัวสุกอยู่
ปนกัน
เรือบ่สุก
ตัวสุกนะเล็กเริ่มสุกเลย
ใส่ซองไหม
เออ
ตัวกระถาเอา เลือกเอาเราเล่นนี่
เอาในปักสองนี่เนี่ยนะ
อือ ไหมซะเนาะ
ตัวจะเอาจะพันก็พอดีให้เราเลือก
เอาใส่ไหม บ่เอาน้ำมันเลยเอาแต่
เอาหยัง
เอาเอาใส่กับอัน
เอาใส่ซองไหม
เอาแบบสุกบ่สุก
บ่แม่นสุกมันบ่สุก
เห็ดไข่แห้งโพดตื้น
มันบ่ทันหม้องใดนี่เขามา อุ้ยแห้งเด้เดะนี่
แห้งเลย
ร้อยเอาออกด้วยนี่ร้อยจับ
เออเออเอออีผมคู่อีผมจะเป็นขาเล็กเนี่ย แม่ จิบ
อันอยากได้เนี่ยก็ลื่นมวนจิบนะคะที่แต่เขาบอกเสนอยังมาสนองโลด
สนองแบบด่วนๆโลด
อืม ของอีเชอร์อีเชอร์มาแล้วก็อยากได้คืออยากได้กระตุ้นนะนะสู
เอออีอีซ่อนซื้อมาขาย
มันหุ่นมันขึ้นกับหม่องโลด เขาอยาก
โอ้ยลูกผู้หญิงก็แน่นแหละ
ตบตบเขาโลด อิหยังก็คือกันนั่นน่ะ โยดมึงจะกินอยู่ใส่มัน
เมื่อคืนนี่ก็ไอ้หล่าโทรมา ดึกๆเบิดเลย
พี่ก็แม่คงตัวสิเอา
เอาดิบก็ได้เลย ซื้อมาหนึ่ง
มันถึงจะเว้นแท้
กินกินกับร้านนะ
เท่าใดก็คิดใหม่สามสิบพัน
อยากกินไหน
มันตำมันกระโดดนะลูกเจ้าแห่งไอ
ซื้อให้นี่นะ การเห็นเรากิน โลละ
โมเห็นบ่กูไล่เสี่ยว
ยังก็น้ำมันมันได้เนาะ
กูไล่ขา แต่วิน ดื้อนั่นปันสิบอกพัง ชื่นบ่ไปอัดคลิปตอนเขาไล่ประกาศ <laughs> เขาก็สิหัวไปติ
ยังก็ให้ตัวนะ
มันเสีย
เอาใส่ซองกับเอาอัน
ดื้อก็ดื้อก็เด็กกะโด
ใส่ซอง แล้วก็หมูบ่
เอาอัน อันตัวน้ำมันน่ะ อันนี้คือยัง
หัวใจ
เอาหัวใจบ่เอาหัวใจเนาะเอาหัวใจ เลือกมาเอาสาม
ใหม่ก็
คือห้องซีเขาก็ซื้อแล้วเขาก็อะไร ไปแล้วไปแล้ว อันนี้จะเมื่อกับพอดีหนึ่งเขาทุกเด้บ่แม่นกีบโยดบ่นะเฮียนะ
ใช่
สีบัว
ของเกมไปจ้ะ
นี่ไงไหนบอกว่าไม่เห็นไง ไม่ใช่
แฟมเงายัง เอาใส่เรือ
จนกลัวเพิ่นเลยเด้ เป็นเลือดให้กับเท็กซัสนะ
กูซื้อเสื้อมาแล้วกูเสื่องไว้อยู่ในนุ่ง
เฮ้ย
เอาไปนุ่งของกูจนเบิดยังกะ
บ่นึกว่าความสูงก็อยากซ้ำเพิ่นน่ะ
กูดันซื้อยังมากูก็บ่ได้นุ่งลูกเอาไปเบิด
ตูนเสือว่าขาดแล้วเท่าไหร่เขียวใหม่แล้วนี่ ดูสีดำ
หัวจะห่วงมีลูกสาว
นี่เหมือนบางไม้
หักดีนะหนึ่งได้อัน เฮาบ่ได้นุ่งแล้วก็เออเครื่องหั้นนะมันส่งต่อกันได้นี่
ต้นเสืองาม
ถิ่มลูกมันเลย
โอ้ ย เกือบ พูดมาก
แต่คือสิบ่ แต่คือสิบ่ถือให้ลูกคนสองคน
บ่ได้ถือบ่ได้อยู่นำกัน
มุมใดกูบ่ได้แล้วแหละจ้ะ
ตีกันนะ
เราไปกินกัน
เอาใครเอาน้ำมัน
เอาลืม
เอา เอาเอา
ย่างนำบ่ทันพี่น้องลูกค้ามาพร้อมกัน หมูซาวหาใบเบิดไปแล้วเนาะ แล้วก็ใส่อิหยัง
มาพี่
โอเคจ้ะทุกคน คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า ถ้าเบิ่งเขาเอื้อยอำมาลาเขาอั่นเอื้อยแสงมาเนาะพี่น้องค่ำๆจักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้สิขายจนค่ำพู้นละ ดึกๆพู้นละ โอเคจ้า